เต็มหัวเลยเต็มหัวเต็มหัว เต็มหัว วัดที่ฟันได วัดที่ฟันไดเอ็ม วัดที่ฟันได Come on หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว วัดที่ฟันไดเต็มหัวเอ็มเต็มหัวเต็มหัวเต็มหัว โอ้ยก็ฟันไดอ่ะฟันไดมงอ่ะฮะ มี วี อาร์ อีกไหม วี อาร์ มีอีกไหมเอามาดูดิเอาไปดิดิ วี อาร์ จับอยากดู วี อาร์ อยากดู วี อาร์ อยากรู้ว่าฟาวอีกไหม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  <laughs> ต้อง วี อาร์ มา อุ้ยไก่ตะโดไอ้ใครใครใครดึงฟันไดอ่ะ อยากดู วี อาร์ Come on ลิเวอร์พูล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 สามนาที อยู่ยาวไป อยู่กันยาวๆไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปดีๆเอเลียดมึงเก่าอยู่แล้วดี ไปไปสิไปสิสองตุ่นแม่งเลยอย่าอัดไปกองหน้าโตดาวรุ่ง ดาวรุ่ง ให้ฟาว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 เอาฟาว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 นี่คือการเอาเคล็ดคือไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลดูบอล ไม่เคยเลยใส่เมื่อไหร่ไม่เคยได้ประสบความสำเร็จใครเจโดกล้องจับมาใครเจโดมึงย้ายทีมผิดไอ้หนู มึงย้ายทีมผิดหรอก <laughs> นั่นจะใครเจโดใครเจโดใครเจโดโคพาเมอร์โดนไปเหลืองไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนับแป๊บนะ เดี๋ยวเสื้อก่อนเดี๋ยวเสื้อก่อนเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว <laughs> ก็ครับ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 ครับ หมดยังหมดยัง หมดยังถ้าหมดแล้วถอดใส่เลย ไม่สนใจ ใส่เลย สามนาทีแล้วเฮ้ยเฮ้ยแชมป์แรกแชมป์แรกลิเวอร์พูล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 เสียใจด้วยนะกองแช่ง เออบังเอิญอ่า พี่นับหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> นับหนึ่งแล้ว <laughs> โหวันนี้ ถ้าเกิดว่าไปยิงจุดโทษนะ แล้วแล้วลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะ ต้องให้ลูกหมีวันนี้ควิปแม่ง เอางี้ให้ man of the match คือควิป เควินเคลิเฮอร์คือ man of the match ก่อน congratulation ลิเวอร์พูลเขาบอก congratulation ลิเวอร์พูลโอ้ลิเวอร์พูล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 นับหนึ่งนะน้องๆนับหนึ่งนะไปขอดูบรรยากาศฉลองแชมป์นะบ๊ายบาย <laughs> เมื่อวานขาบ้านวันนี้แชมป์เว้ยเมื่อวานขาบ้านวันนี้แชมป์เว้ย <laughs> <laughs> สวัสดีครับ <laughs> คือเมื่อกี้มันเป็นอารมณ์ตอน ตอนณขณะนั้นนะฮะ feeling มันพาไปนะฮะ มันก็อาจจะแบบ โวยวายสักนิดนึงนะฮะ เสียงดัง เอะอะ ก็ธรรมดานะฮะ กับ กับเกมการแข่งขัน ซึ่งมันเป็นแมตช์นะฮะ เขาเรียกอะไร ชิง นัดชิงคาราบาวคัพ หรือว่าฟุตบอลลีก นะครับ เมื่อคืน ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกหนูว่าหนูจะไลฟ์ในช่อง YouTube ทีนี้ก็ติดนู่นติดนี่ก็กล่าวว่าเฮ้ยหนูจะไลฟ์ช่วงยิงจุดโทษ คือในใจอะนะฮะคลิปตอนนั้นอะคลิปคือหนูเริ่ม record ตั้งแต่ท้ายเกมนะฮะท้ายเกมก็กล่าวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไลฟ์ไปยันยิงจุดโทษเลยเดี๋ยวว่ายิงจุดโทษก็จะมาลุ้นกันอะไรเงี้ย ปรากฏว่าประจวบเหมาะพอดีพอดีเหมือนรู้งาน นะครับว่าเวอร์จิลฟันไดจะโหม่งเข้าไป ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับ เหล่าบรรดา พลพรรค แฟนบอล เดอะค็อปทุกๆคนนะครับก็เป็นเป็นแชมป์แรกนะครับนับหนึ่งให้กับเจอร์เก้นคล็อปนะครับ แน่นอนว่าในฤดูกาลนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลก็ยังยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ทั้งสี่รายการ นะครับเมื่อวานก็นับหนึ่งไปแล้วนะครับ จะมาพูดถึง เกมการแข่งขันตรงนี้หนึ่งนะฮะคร่าวๆ ก็คือ เมื่อวานเนี้ยหลังจากที่หลายๆคนได้เห็นตัวผู้เล่นนะฮะก็อาจจะต้องตกใจว่า อดเป็นห่วงไม่ได้หรอก นะครับในเกมที่เอ่อเจอกับเชลซีเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นว่าเฮ้ยเชลซีเขาก็ เริ่มดีขึ้นมานะครับหมายความว่า เขาบุกไปเขาเรียกอะไรอ่ะ เจอกับแมนซีอ่ะ นะครับก็แบ่งแต้มแมนซีได้ นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นหรือวิธีการเล่นของเชลซีก็น่ากลัวขึ้นนะครับและที่สำคัญคือตัวหลักๆของเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมี ก็บาดเจ็บก็อาจจะไม่ได้กลับมานะฮะตอนแรกคิดว่าโมซาร่าหรือว่าดาร์วินนูเยสหรือว่าโดมินิกโซบอสไลน่าจะมีสักคนใดคนหนึ่ง สักคนหนึ่งอะลงมาช่วยเกมลิเวอร์พูลในชุดนี้ก็ไม่มีเลย นะครับก็ ก่อนอื่นยอมใจนะฮะยอมใจเจอร์เก้นคล็อป นะครับ หนูเชื่อว่า แฟนลิเวอร์พูลทุกคนนะมาถึงตรงเนี้ยนะฮะก็ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ที่สำคัญคือก็เชื่อใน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 เจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าเออคล็อปเนี่ยสามารถที่จะ บันดาลผลการแข่งขันที่ที่ เราไม่คิดว่ามันมันมันจะเกิดขึ้นได้ นะครับกับตัวผู้เล่นที่มีอยู่นะฮะ เพราะว่าต้องยอมรับว่ามัน แนวรุกอะไรเงี้ยเมื่อคืนหลุยส์ดีอาร์ต นะครับ เมื่อวานพูดรูเบนดีอาร์ตซะอย่างนั้นนะหลุยส์ดีอาร์ตของเราก็ก็ วิ่งพล่านอยู่คนเดียว นะ ก็ เกมการแข่งขันเริ่มขึ้นมานะครับก็แน่นอนครับแต่ละทีมแต่ละทีมก็บุกใส่กันหนูจะพูดประเด็นหลักๆแล้วกันนะฮะ ประเด็นหลักๆนะครับอันนี้ในใจของหนูเนี่ย มีไม่กี่ประเด็นนะประเด็นแรกก็คือหนูรู้สึกว่า ไรอันแกฟเฟนแบกนะครับโดน โดน เสียบแบบนั้นอะเข้าใจมันเป็นจังหวะของการเล่นบอลเข้าใจครับแต่ว่าในเมื่อผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ เนี่ยได้เห็นภาพแล้วอะเขาก็ต้องเพลดูแหละ ไม่สะกิดบอกผู้ตัดสินหน่อยเหรอว่าเฮ้ยมันฟาวนะหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะฮะ แม้กระทั่งใบเหลืองยังยัง ฟาวได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ใบเหลืองไม่มี กลับกลายเป็นว่ากราเฟนแบกนะฮะ ก็ต้อง ถูกหามตัวออกนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ เเขาก็ส่ง นะครับโจโกเมสลงมา เพื่อจะมาเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วก็ดันคอนเนอร์แบรดดี้นะครับขึ้นไปเป็นหน้าขวาเลยดึงฮาวิเอเลียตลงมาเล่นเป็นกองกลางนะฮะก็อาจจะวิ่งสลับตำแหน่งกันไป เกมการแข่งขันมันก็ผ่านไป มันก็มีมันก็มีเราเกือบบ้างเขาเกือบบ้างเชลซีก็เกือบได้ลิเวอร์พูลก็เกือบได้สุดท้ายแล้ว ในลูกของ เอ่อที่ลาฮิมเซอร์ลิงนะฮะยิงเข้าไป ลูกนั้นเนี่ยแวบแรกไม่รู้ใครคิดมาหนูหรือเปล่านะฮะดูภาพช้าก็คือมันน่าจะไม่ล้ำแต่พอผู้ตัดสินตีเส้นมาว่าล้ำเราก็โอ้โล่งใจแต่ในใจเราอะไม่ล้ำบ่วะ แต่หลังจากที่หนูไป เอ่อไปเจอกับพี่จอมนะพี่จอมบอกว่าเราเห็นนะเราเห็นมุมข้างๆ แต่ว่าพอมันมีมุมกล้องที่จากข้างๆเลยอะ จากแนวขนานกันเลยอะ เช็คมาแล้วว่าลูกนั้นออฟไซด์จริงๆเพราะฉะนั้นลูกนี้ก็ผู้ตัดสินทำหน้าที่ถูกต้อง กับประเด็นหนึ่งนะครับ ก็ ประเด็นที่เวอร์จิลฟันไดค์นะครับโหม่งเข้าไปแล้วหนูเชื่อว่าลูกนั้นเนี่ย หลายๆคนแฟนลิเวอร์พูลก็อาจจะติดใจว่ามัน จังหวะแบบเนี้ย มันมีเล่นกันทุกเกมอะทั่วโลกมันเล่นกันหมดแล้วก็ทุกทีมและทุกๆเกมที่เกิดขึ้นมันมีเวลาได้เตะมุมหรือจะเป็นฟรีคิกเนี่ยมันก็มีตัวไปสกรีนตัวซึ่ง ฟันไดไม่ได้ฟาวเพราะว่าจะบอกว่าฟันไดดึงเหรอมันก็ต่างคนต่างดึงในกรอบเขตโทษ นะครับ แล้วก็ เขาก็เอามุมตรงที่ว่าเออวัตรุเอนโดยืนล้ำหน้าอยู่ แล้วมา มา สกรีนมาบล็อกรีไวโควิล เราก็มองว่าจังหวะนั้นเนี่ย หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ประตูเข้าไปแล้วเนี่ย รีไวโควิลไม่ได้ฟ้องกรรมการว่าอาจารย์ผมโดนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมทุกคนเข้าใจมั้ยหนูไหมคือเชลซีก็ยอมรับโดยสดุดีว่า เอ่อโดยดุษฎีว่าเอ้ยกูเสียประตูแล้ว สุดท้าย วี เอ อาร์ ก็ทำผิดนะครับก็ด้วยกฎ ตามหลักของฟุตบอลว่าวาตารุเอนโดยืนอยู่ล้ำหน้าแล้วมาเป็นสกินเป็นคนบล็อกรีไวโควิลอ่าลูกนั้นก็เลยทำให้เวอร์จิลฟันไดมงทำประตูได้คือไม่รู้ว่าถ้ารีไวโควิลอยู่ เราก็ไม่รู้อีกแหละเราก็พูดไม่ได้ว่ามัน มันอาจจะบล็อก มันอาจจะมงแทนฟันไดไม่ได้ก็ได้ แต่คนนี้ว่าโอเคเข้าใจแหละว่าในเมื่อ ผู้ตัดสินเขาตัดสินมาอ่าเราก็ แต่หนูแบบก็ค้านอะตอนนั้นตอนนั้นนะค้านในใจอะไรวะฮะ แต่ในใจหนูเนี่ยหนูคิดว่าน่าไม่น่าจะได้ตรงที่ว่า อ๋อผู้ตัดสินห้อง วี อาร์ เนี่ย ส่งสัญญาณมาในหูแล้วให้ผู้ตัดสินหลักเนี่ยเดินไปดู วี อาร์ ไปดูที่จอหนูมั่นใจว่าไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเราสังเกตดีๆนะหลายๆครั้งที่ ผู้ตัดสิน วี อาร์ ทักมาเนี่ย ผู้ตัดสินหลักไปดูจอจะเป็นแบบนั้นตลอดนะฮะมันจะเป็นไปตามผลการแข่งขันที่ห้อง วี อาร์ กำหนด นะครับอ่ะโอเคจังหวะนั้นก็ก็ ผ่านไปนะ กับอีกจังหวะหนึ่งคือการเล่นนะครับเล่นแรงอ่ะของของของเอ่อเชลซีถ้าใครย้อนดูดีๆจะเห็นว่าวิธีการเล่นแบบนี้ที่เชลซีเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้มันเป็นวิธีการเดียวกับที่เชลซีเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คือเข้าบอลหนัก เข้าบอลแรงตัดบอลตันกระแทกอะไรเงี้ย คือในจังหวะที่เอ่อ คีเวลใช่ไหมชื่ออะไรอ่ะ คีเวลหรืออะไรอ่ะที่ปะทะกับคอนเนอร์แบดดี้อ่ะฮะหนูจำชื่อเชลซีไม่ได้ขอโทษที จังหวะนั้นอ่ะคือมันต้องการเตะเด็กให้ให้กลัวถ้าภาษาบอลคนเตะบอลจะรู้ว่าคือเก๋าไง เตะขู่เด็ก ให้มึงกลัวมึงอย่ามาเข้าบอลอย่างนี้มึงอย่ามาแบบล็อกหลอกหลอกหรือว่าเล่นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่บังเอิญคอนเนอร์แบดลี่ก็ไม่ได้กลัว ก็อัดกลับ อ่า คีเวลก็ก็ ผลักอก นะครับใช่ไหม ต้องกราบขอโทษถ้าพูดชื่อเชลซีผิดนะฮะ จำไม่ได้คีเวลแหละ เบนชีเวลเออเบนชินเวลใช่ ก็ผลักกันไปผลักกันมาไอ้จังหวะเนี้ย กรรมการ ก็ถามว่าโอเคมันก็ให้เหลืองทั้งคู่เพื่อระงับเหตุการณ์ไม่ให้มันแต่ว่าคอนเนอร์แบดลี่ไม่ได้เป็นคนถูกกระทำไม่ได้เป็นคนแบบกระทำไงเป็นคนถูกกระทำแล้วโดนใบเหลืองไปด้วยเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า อืม อย่าง ไกเซโดลูกนั้นนะที่เสียบอะอย่างน้อยถ้ามีเหลืองเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าบอลแล้วหลังจากนั้นอะ เขาก็จะไม่กล้าเข้าบอลคือแบบ เราย้อนกลับไปในแมตช์ที่ เอ่อลิเวอร์พูลเอ้ยไม่ใช่ในแมตช์ที่ฟูลแลมเจอกับแมนยูใครจำได้มั่งคาเซมิโร่โดนใบเหลืองแล้วมีอยู่ลูกหนึ่งอะที่คาเซมิโร่จะเตะแล้วนึกขึ้นได้กูโดนเหลืองนี่หว่าเดี๋ยวโดนแดงก็เลยไม่ทำฟาวล์ ก็เลยปล่อยมานะมันเป็นจังหวะเดียวกันเลยคล้ายๆกันคือถ้าโมเสสคาเซโดเนี่ยโดนใบเหลืองหนูว่าเขาก็จะเล่นยากกว่าเดิมหน่อย มันจะไม่กล้าเข้าในบางจังหวะเพราะว่ากลัวโดนเหลืองที่สองถึงใบแดงถูกไหมแต่ในเมื่อกรรมการไม่ได้ให้ใบเหลือง มันก็เล่นอย่างเงี้ย เข้าบอลหนักเข้าบอลแต่เมื่อวานต้องยอมรับว่า วัตรุเอนโด นะฮะ วัตรุเอนโดคือคือ คือทุกอย่างนะฮะรับจบทุกอย่างเมื่อคืนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการบุกการรับการตัดเกมการครองบอล ก็ถือว่า หนูว่าถ้าแฟนลิเวอร์พูลก็ฟินเนี่ย นะฮะในในวันและเวลาที่ตัวผู้เล่นหลักมันก็ขาด ในขุมกำลังที่เราก็ไม่มีครบแต่ก็ต้องลงทำศึก อันยิ่งใหญ่ก็คือแมตช์ ชิงชนะเลิศ นะครับก็ ก็ต้องยอมรับนักเตะของลิเวอร์พูลทุกๆคนนะฮะยอมรับหัวใจ เมื่อคืนนี้ถ้าเวอร์จิลฟันไดไม่ได้มง หรือว่าถ้าสมมติว่า เวอร์จิลฟันไดไม่ได้ Man of the Match คุณให้ใครเออลองพิมพ์มาบอกดิว่าคุณให้ใครเป็น Man of the Match จะตรงใจกับหนูไหมหนูใช่หนูให้ลูกหมีเควินเคเลเฮอร์ โอ้โหเมื่อคืนคือแบบเนี่ยพอฟอร์มการเล่นแบบเนี้ยเราเรา เราเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วเฮ้ยในในวันและเวลาที่อลิซงเบเกอร์ยังไม่ได้กลับมา ช่วยทีมเนี่ย หนูเชื่อว่ามันก็จะสร้างความมั่นใจ ไม่มากก็น้อยนะครับให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยเออโอ้โหเมื่อคืนมึงเหนียวจริงว่ะ นะก็สมควรที่จะนะขอให้เหนียวแบบเนี้ยในระหว่างที่รอพ่อหมีกลับมาเนี่ยขอให้มึงเหนียวแบบเนี้ยควิปนะหนูเชื่อว่าลิเวอร์พูลคิดเหมือนกันแบบนั้นนะครับใครคิดเหมือนกันพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับหรือว่าถ้าใครคิดว่า เห็นต่างว่าถ้าไม่ใช่ฟันไดเป็น Man of the Match คุณให้ใครแต่ถามหนูหนูให้ควิปนะเควินเคเลเฮอร์อืม หลังจากนั้นมาพูดถึง moment ที่ที่ เอ่อ ได้ประตูคือตอนนั้นเนี่ยหนูเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลทุกๆคนเชื่อว่าน่าจะถึงจุดโทษ ถูกไหมเอาว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนูว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะมันมันท้ายแล้วอะ แต่หนูเนี่ยไอ้ที่คลิปเมื่อต้นเมื่อต้นที่ได้ดูไปเนี่ยคือ ตั้งใจว่าจะอ่าไลฟ์ นะครับตอนยิงจุดโทษก็กดวิดีโอ อ่า ปรากฏว่าเวอร์จิล ฟานไดค์โมงเข้าไปพอดีเลยโอ้โหแม่งประจบประจวบเหมาะนะฮะ เมื่อวานเราได้เห็น บิ๊กเวิร์ดนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์หรือพี่ใหญ่เนี่ยก็ได้คุม สติ ได้คุมแดนหลังคือเมื่อวานต้องบอกก่อนว่าทุกทุกคนวิ่งไล่กันโดยเฉพาะเด็กเยาวชนที่คล็อปเปลี่ยนตัวลงมา หลังจากนาทีที่จะเข้าแปดสิบเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าท้ายเกมเนี่ยมันป้อแป้มากลิเวอร์พูลโดนบุกแบบเกือบเสียไม่เสียเกือบเสียไม่เสียเกือบเสียไม่เสียหลายครั้งหลายครามากหนูรู้สึกว่า ยังไม่รอดซะมั้งในใจนะ ไม่ได้แล้วล่ะ โอ้โหเพราะมันป้อแป้ป้อแป้คือมันโดนบุกแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลมากช่วงท้ายท้ายเกมนะครับคล็อปตัดสินใจเปลี่ยน เยาวชนลงมานะฮะสามตัว ใครตกใจกับช็อตนั้นมั่ง <laughs> ใครเหวอกับช็อตนั้นมั่ง ช่วยบอกหนูหน่อยว่าเฮ้ย คือแล้วเอาเอาที่เอาออกนี่กักโปแอนดรูโรเบอร์สันอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เอาตัวจริงออกแบบทั้งสามคนแล้วส่งเยาวชนลงมา หนูแบบอะไรวะเนี่ย ในใจหนู จริงเหรอบอสคล็อปคุณคิดงี้จริงเหรอ และสุดท้าย เจงคล็อปก็ทำให้ ทุกเราได้เห็นอีกครั้ง อีกครั้งและอีกครั้ง และอีกครั้ง <laughs> ว่าการตัดสินใจของบอสหรือว่าการตัดสินใจของเจงคล็อปเนี่ย มันมีความหมายและเราควรที่จะ ยึดมั่น ศรัทธาในสิ่งที่คล็อปคลุกคลีในสิ่งที่คล็อปเห็น เนาะถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยเราบอกเฮ้ยต้องซื้อแบ็คขวาแล้ว เทนมันก็ กูไม่ไหวอ่ะไม่มีใครสแปร์กลับกลายเป็นว่าณตอนเนี้ย เราเราเลือกจะเชียร์ให้คอนเนอร์แบดลีย์ลงเป็นแบ็คขวาแล้วเลือกเชียร์ที่จะให้เทนดันไปเล่นเป็นกองกลางเพื่อจะจ่ายบอลสวิตช์บอลสั้นยาวถูกไหม บอสทำให้เราเห็นอีกครั้งว่าการตัดสินใจของเขามันถูกและที่สำคัญคือเด็กที่เขาดูอยู่ ที่เขาเห็นอยู่กับตาเนี่ย เขาเชื่อมั่นคือเมื่อวานนี้มันได้อะไรหลายๆอย่างหนึ่ง ได้ ได้ซื้อใจนักเตะเยาวชน แล้วหนูเชื่อว่านักเตะเยาวชนหลายๆคนก็มั่นใจแล้วก็เชื่อใจคล็อป แล้วก็ศรัทธาในตัวคล็อปว่าเฮ้ยในเมื่อเปิดโอกาสให้ฉันแล้ว ฉันก็ทำให้เต็มที่แล้วเด็กแต่ละคนลงไปนี่ คือแบบกล้าต่อบอลกล้าทำชิงโจ๊ะจ้าโจ๊ะจ้าคือแบบกลายเป็นแบบ อืม แม่ง ของดีว่ะ เนาะกลับกลายเป็นว่าเราต้องเชื่อมั่นแล้ว นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูเชื่อว่า กองกลางอ่ะ ก็จะต้องเป็นเยาวชนแล้วล่ะ หนูไม่รู้ว่าโซบอสไลอาจจะยังไม่ฟิตดีอาจจะเป็นเยาวชนก่อนแล้วโซบอสไลอาจจะเป็นตัวสำรองก่อนนะต่อไปนะ ในวันพุธที่จะเจอกับเซาแธมป์ตันเนี่ยหนูเชื่อว่าเยาวชนจะเยอะมาก ชุดเยาวชนเลยแหละชุดเด็กเลยแหละนะฮะหนูเชื่อว่าวันพุธที่เราจะเจอกับเอฟเอคัพในเซาแธมป์ตันเนี่ย น่าจะเป็นเยาวชนเนาะก็ทุกอย่างเราก็เชื่อมั่นครบแล้วกัน อ่ะและสุดท้ายนะครับก็เป็น ลิเวอร์พูลนะครับที่คว้าแชมป์ลีกคัพนะครับเป็นสมัยที่สิบ นะครับมากที่สุดบนเกาะอังกฤษ นะครับแล้วก็เริ่มนับหนึ่งให้กับ เจอร์เก้นคล็อป นับหนึ่งให้กับนักเตะ ทุกคนนะฮะในชุดนี้หนูเชื่อว่า มันเป็นพลังงานบวกดีเลยแหละ เนาะหนูเชื่อว่าคล็อปยังไม่ได้มาแบบมาฉลองหรือว่าเชื่อเถอะคล็อปก็แค่ฉลองตอนท้ายเกม แล้วก็หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันและก็ทำงานต่อเนื่องเพราะวันพุธเนี่ยเราจะต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ในฟุตบอล เอฟ เอ ครับหนูเชื่อว่าคล็อปจะเป็นคนแบบนี้แล้วก็คล็อปก็คงไม่มาปล่อยให้นักเตะมาเอ้ยฉลองก่อนเดี๋ยว เราเดินหน้ากันต่อเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ เยาวชนนักเตะลิเวอร์พูลทุกๆคนนะครับมันก็อย่างที่บอกแหละมันมันมันมีพลังงานบวกเข้ามาอีกเยอะเพราะว่านักเตะชุดนี้ลง แต่ละคนมีเหรียญนะมีเหรียญคล้องคอเข้าใจใช่ไหมคือแบบ มันมันเป็นอะไรให้แบบ เอานะอกเขาอกเราอะถ้าเป็นเราอะเราลงกับลิเวอร์พูลแค่สองสามนัดเราเป็นเยาวชนอะแล้วขึ้นมาไอ้เหี้ย กูคว้าแชมป์กับทีมชุดใหญ่เว้ย มันเป็นลีกคัพเว้ยถ้าสมมุตินะครับถ้าสมมุติ จบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูล ได้สองแชมป์สามแชมป์หรือสี่แชมป์ นักเตะชุดเนี้ย มันจะเป็นพลังงานบวกเยอะเลย คือใครที่เข้ามาคุมแทนคล็อปเนี่ยมันเหมือนกับเข้าใจไหม สมบัติที่คล็อปทิ้งไว้ให้เนี่ยคุณสามารถจะมาเลือกใช้เลือกมันแบบมันดีอะ หรือว่ามันจะมีพลังงานบวกเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับ แฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆสิงห์บลูนะครับเชลซี ก็ถามว่าทำดีแล้วหนูว่าก็ก็ก็ทำดีแล้วนะครับแต่ว่า อย่างหนึ่งนะครับมันก็บ่งบอกให้เราได้เห็นว่าเออนักเตะชุดเนี้ย หรือว่าเด็กๆของลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีจิตใจที่แข็งแกร่งมันมีจิตใจที่พร้อมที่จะลุยกันมากแค่ไหนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ แฟนๆเชลซีนะครับหนูไม่ได้ไม่จะมาขิงหรือจะมาอะไรหรอกก็เข้าใจแหละบอลนัดเดียวอ่ะบอลนัดชิงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งได้ดีใจอีกฝั่งหนึ่งมันก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา นะครับก็ก็ขอแสดงความเสียใจกับเชลซีด้วยนะครับแต่ก็ อย่างที่บอกว่าหนูพูดเนี่ยหนูไม่ได้ว่าแฟนๆเชลซีนะ หนูไม่ได้หนูไม่ได้ว่าทีมเชลซีหนูกำลังพูดที่ผ่านมาเนี่ยหนูกำลังพูดว่าผู้ตัดสินนะในจังหวะของไกเซโดก็ตามหรือจะเป็นเบนชินเวลหรือจังหวะต่างๆเนี่ยหนูพูดถึงผู้ตัดสินทำงานผิดพลาดย้ำนะหนูไม่ได้พูดถึง แฟนๆเชลซีหรือไม่ได้พูดถึงเชลซีเลยนะครับไม่ว่าเชลซีแต่ว่าหนูว่าองค์การหรือองค์กรผู้ตัดสินเนี่ยมันห่วย นะครับ ก็ เชียร์กันต่อไปนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณทุกกำลังใจที่ support กันนะครับ ก็ เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณด้วยพ่อมหาจำเริญทุกคนนะฮะ <laughs> อย่าลืมกด subscribe หน่อยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้หนูแหละที่จะมาทำคลิปหรือว่า มาถ่ายคลิปให้ดูในทุกๆวันนะครับ ก็วันนี้นะครับเด็กเด็กครอบทุกคนนะฮะหนูว่าน่าจะจิตใจเบิกบานนะฮะเจอกันครอปทำให้สโมสรแห่งนี้ นะครับ นับหนึ่ง ในฤดูกาลนี้นะครับ เรายังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ถึงสี่ สี่ใบนะเรายังอยู่กัน เพราะฉะนั้นก็เดินหน้าต่อไปนะครับ แฟนเดอะคอปทุกคนนะฮะ ก็อย่าไปว่าอะไรทีมอื่นเขามากนะฮะเราก็ดีใจของเราพอพอได้แหละนะ เพราะเป็นแชมป์อ่ะจะให้ไม่ดีใจมันก็กระไรอยู่ถูกปะล่ะ ขออนุญาตดีใจหน่อยนะ เย้ แชมป์เว้ยแชมป์เว้ยแชมป์เว้ย นี่แหละฮะนี่ก็คือ ขอดีใจหน่อยนะฮะ You will never walk alone นะครับเราจะเดินจับมือไปด้วยกันนะฮะเราจะคว้าชัยชนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในฤดูกาลนี้เราจะดื่มด่ำเราจะซึมซับบรรยากาศนั้นไปด้วยกัน อย่าลืมกด subscribe ให้หนูด้วยนะ <laughs> เขาดีใจเป็นเรื่องธรรมดาอืมจะบอกเด็กเด็กหงน่ากลัวโอ้โหคุณได้แชมป์คุณก็ดีใจเหมือนกัน ผิดเหรอได้แชมป์แล้วดีใจผิดเหรอบ้าบอ แล้วแต่จะคิด